ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
อ๋อพี่ผมพูดกับพี่อยู่นะแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์ เมื่อกี้ผมพูดกับพี่แล้วผมลืมเปิดไมค์
ได้ปืนแล้ว
โอเคทุกคน ผมเปิดไมค์แล้ว เฮ้ยเพื่อนไป พี่ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยคน เฮ้ย พี่เบอร์หนึ่งไปไหนอ่ะ เพื่อนมันไปไหนแล้วมันหนีไปไหนแล้วเราไม่มีปืนแล้วมันวิ่งหนีไปไหนอ่ะ มันวิ่งหนีไปไหนแล้วอ่ะ เบอร์หนึ่งไปไหนเบอร์หนึ่ง พี่ไปไหน เดี๋ยวละศัตรู เจอศัตรูนะอุ้ย ตั้งข้างนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเมาส์อุ้ยดูเมาส์ผมสิ เมาส์ผมแรงเกินอ่ะ เฮ้ย
ขอของหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ จริงนะทุกคนเมาส์ไม่ดีเลย
Double kill.
เมาส์ไวมาก จริงเมาส์โอ้โห ขึ้นไปด้านฟ้าเมาส์อ่ะ ดูดิเมาส์แรงมากทุกคน ยิงไม่โดน
ไปตรงนั้น
ยิงไม่โดน หัวแตก
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
เมาส์แรงเกินไปอ่ะ ขอเมาส์เบาหน่อย โอ้โห นี่ก็เบาไป เบาๆก็เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งไปไหนอ่ะหลุดเหรอ ทำไมหลุดอ่ะ โอ้ยเมาส์
Unstoppable!
ทำไมเบอร์หนึ่งหลุดอ่ะ
ไปตรงนั้น
แบตหมดหรืออะไร เบอร์หนึ่งหลุดแล้วหลุดเลย โอ้ข้างลงข้างหลังเยอะจัด ไหนอ่ะ
Rampage! Killing spree! Killing spree!
เบอร์หนึ่งหลุดแล้วหลุดเลยเหรอ ไม่เข้ามาเลยเหรอ
Killing spree!
ไปตรงนั้น
Killing spree!
เฮ้ยปืนหาย ไหนวะวิ่งผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยมันลาดผมอ่ะ
Killing spree! Killing spree!
ไม่ยิงไม่โดนเฉยเลย ยิงไม่โดนเฉยเลยอะ เหลือ20ตัว เอากระทะตีมัน
Killing spree.
กระทะตีเฮ้ยมีคนจะชุบ มีคนจะชุบมีคนจะชุบ มันไม่ชุบละมันไปไหนละ ไปไหนอ่ะเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยทำไมยิงไม่โดน ดูดิทุกคนยิงไม่โดนเลยเมาส์อ่ะเฮ้ย
Wipeout.
เมาส์ยิงไม่ค่อยโดนนะ สวัสดีเฮ้ยใครยิงกันอีกแล้ว ซ้ายมือ ยิงไม่โดนเลยดิทุกคน
Killing spree.
ไม่โดนหัวเลยอ่ะ ทำไมมันไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่ เมาส์ไม่ดีนะเมาส์เฮ้ยมีใครเปิดอันนี้อ่ะ มีคนเปิดอันนี้ด้วย
Killing spree.
ใครเปิดวะ ไปไหนอะคนเปิดไปไหนอะ คนเปิดมันหายไปไหนละ สวัสดีทุกคน ใครเล่นด้วยมาแบกหน่อย เฮ้ย
Wipeout. Wipeout. Wipeout.
ไม่มีแล้วหมดละ หมดละหมดแล้ว ไม่มีใครอีกแล้ว ไม่มี อีกแล้วใช่หรือเปล่า
Wipeout.
ใช่ด้วยเห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆเราก็ยิงได้เหลือสองตัวนะ สองตัวสุดท้าย ออกมาให้ยิงซะดีๆนะ มันอยู่ใสอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอะเพื่อนเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนเดี๋ยวเรายิงให้มันอยู่ไหนเพื่อน มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างบนนั่นเหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนจะไปไหนเพื่อน เพื่อนจะไปไหนเพื่อนไปไหนมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะเพื่อน ศัตรูมันอยู่ไหนเพื่อนศัตรูอยู่ไหนอ่ะ เพื่อน เพื่อนโถเพื่อนไม่คุยกับเราเลยทุกคน เพื่อนไม่คุยกับเราอะไรมันยืนนิ่งเลย ถ้าถามว่าศัตรูอยู่ไหนมันก็ไม่บอกเรานะอุ้ยเบอร์สองยิงไปแล้วเหลือหนึ่งตัวแล้วทีนี้ งามไส้ละตัวสุดท้าย มันหนึ่งมันยิงขาไอ้เบอร์สี่มันยิงขา
ขอกระสุนหน่อย
ทักทายกันได้นะทุกคน พวกคนทักทายกันได้ ใครเล่นด้วยเม้นคอมเมนต์มาเลยคนขับรถมีคนขับรถมีคนขับรถ มีคนขับรถตรงนี้พี่มีคนขับรถ ตุ๊ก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 
Team Wipeout.
มันขับรถตุ๊กตุ๊ก ไอเราก็เท่ซะด้วยนี่เป็นไงชุดอย่างเท่ปืนอย่างโหด นี่เป็นไง22 คิวทุกคน